สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ นโยบายที่สำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คือเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้นำมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด วันนี้เรามาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพังงาจังหวัดพังงา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสถานศึกษาที่มีความโดดเด่นทั้งด้านวิชาการวิชาชีพ และเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ
ครับวิทยาลัยเทคนิคพังงาเรามี2วิทยาเขตนะครับ2แห่งนะฮะแห่งแรกอยู่ที่กลางเมืองพังงานะครับจัดการเรียนการสอนด้านช่างอุตสาหกรรมนะครับก็มีช่างยนต์กลเชื่อมไฟฟ้าอิเล็กก่อสร้างบัญชีคอมพิวเตอร์ธุรกิจสารสนเทศการขายและการตลาดนะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งคือตรงข้ามศูนย์ราชการนะครับเปิดการเรียนการสอนในเรื่องของการโรงแรมการท่องเที่ยวอาหารและโภชนาการและก็เทคโนโลยีแปรรูปอาหารและที่สำคัญเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์เทคนิคพังงาเป็น1ใน 5 ของประเทศจัดการเรียนสอนโดยใช้กระบวนการ Project Based Learning นะครับแบบโมดูลของนักเรียนโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเด็กนักเรียนที่เรียนของเราก็จะสามารถคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับมีโครงการโครงงานทุกภาคเรียนเด็กที่จบหลักสูตรนี้ก็จะส่งโครงงานเข้าร่วมในการประชุมวิชาการระดับนานาชาตินะครับ และที่สำคัญเด็กของเราเป็นเด็กประจำต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้ครอบคลุมทุกด้านนะครับและเทคนิคพังงาเรามีเด็กทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงด้วยนะครับปีนี้เราได้รับทุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาปีที่ 4 แล้วและปีที่ 5 ที่จะถึงนี้ปี 66 เนี่ยเราได้ทุน 70 ทุนนะครับแล้วก็เป็นเด็กประจำทั้งหมดดังนั้นกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาเรื่องของความปลอดภัยเราก็จะมีมิติในการดูแลช่วยเหลือเรื่องด้านความปลอดภัยเราใช้มาตรการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านตรีนุชเทียนทองนะครับเราใช้มาตรการ3ปซึ่งปแรกที่เราใช้ก็คือเรื่องของการป้องกันนะครับปลูกฝังและก็การปราบปรามนะครับ เรื่องของการป้องกันเนี่ยนะครับเรามี2เขต แล้วก็อยู่2บริบทเนี่ยเราก็จะมีมาตรการในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องของยาเสพติดเรื่องพฤติกรรมเรื่องของการละเมิดทางเพศการใช้อาคารสถานที่การใช้เครื่องมือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเรื่องของการทะเลาะวิวาทเนี่ยครับมีมาตรการออกมาเป็นแต่ละมาตรการโดยบังคับใช้อย่างเคร่งครัดโดยให้คุณครูที่ปรึกษานักเรียนศึกษาผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนมาตรการทั้งหมดนะครับแล้วก็ทุกคนรับรู้ร่วมกันนะครับว่าเราจะมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับนักเรียนศึกษานะครับส่วนเรื่องของการปลูกฝัง เราก็จะมีโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเสริมให้นักเรียนนักศึกษารับรู้เรื่องราวแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนนักศึกษาตลอดจนครูและบุคลากรในสถานศึกษาด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยทั้งทุกด้านที่ผมกล่าวมานะครับและที่สำคัญเรื่องของการปราบปรามเราก็มีมาตรการดูแลช่วยเหลือเยียวยานักเรียนนักศึกษาที่ประสบปัญหาจากภัยต่างๆนะครับและที่สำคัญเราสามารถส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เด็กของเรามีปัญหาในเรื่องของเป็นเด็กหอพักภายในก็จะมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันบางคนมีโรคซึมเศร้าบ้างนะครับเครียดบ้างแล้วก็ทำความร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดพังงาโรงพยาบาลพังงาโดยมีคุณหมอทางจิตวิทยามาให้ความรู้กับเด็กนะครับแล้วก็มีการผ่อนคลายความเครียดให้กับเด็กมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของกีฬานันทนาการเรามีห้องฟิตเนสให้กับเด็กเรามีการเรียนว่ายน้ำมีกิจกรรมลักษณะของความเป็นไทยมีเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยมารยาทไทยครบกระบวนการให้เด็กที่เรียนอยู่เทคนิคพังงาเป็นเด็กที่มีความสุขในการเรียนเพราะว่าเราตั้งเป้าว่าเทคนิคพังงาจะเป็นสถานศึกษาแห่งความสุขทั้งนักเรียนนักศึกษาทั้งคุณครูบุคลากรและก็ผู้ปกครองตลอดจนชุมชนเมื่อมาอยู่ในข่ายของเทคนิคพังงาจะต้องมีความสุขครับ
และนี่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคพังงา เล็กแต่เยี่ยมเปี่ยมคุณภาพสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ